งานยังไม่เริ่มทุกคนดีนะที่งานยังไม่เริ่ม เมื่อกี้ตอนเดินหาเสื้อผ้าไม่ได้ถ่ายเลย คือลืมไปแล้วว่าจะทำ YouTube แต่ว่าลืมถ่ายนู่นถ่ายนี่ไหที่เหล่าก็คือไหที่เหล่า
ซื้อแล้ว ไม่รอแล้ว
สบายใจอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปทำงานไทยแล้ว อุ้ยสิ วันนี้หน้าใหญ่จังเมื่อวานกินโซเดียมอะร้อนมาก อุ้ยขึ้นรถไม่ได้ โอ้ย ชีวิต2วันในกรุงเทพทุกคนคือไปอีเวนต์สายรถติดมาก ก็เลยต้องลงรถมาขึ้นวิน ทุกคนดูรถดิ คือรถติดแบบไม่กระดิกเลยอะ
A few moments later.
ผมพังหมดแล้วทุกคน เขาบอกว่าให้กดลิฟต์ไปชั้น6เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอหาก่อน คือโบ๊ทยังบอกว่าอยู่ที่เดิมอยู่เลยอะทุกคนสวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับ อันนี้งาน เริ่มไปหรือยัง
ยังค่ะ
ยังโอเค
กำลัง
อ๋อขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหม
ใกล้ ได้ค่ะเข้าห้องน้ำก่อนได้
ต้องโดดขึ้นวินมารถติดมาก
อ๋อเหรอ
ใช่ คือมันติดอยู่ตรงเนี้ย คือตอนนี้คุณโบ๊ทยังอยู่ที่รถใช่
ยังอยู่อ๋อ
อยู่ที่เดิมเลย
ยังไม่ใช่คนสุดท้าย
ยังใช่
ยังค่ะ
แล้วมาจากสุพรรณคือรีบมาก ค่ะ เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงค่ะ งานยังไม่เริ่มทุกคนดีนะที่งานยังไม่เริ่ม คือเขาน่าจะเผื่อเวลาด้วยแหละ เพราะว่ามันมีคนก็ยังไม่ถึงเหมือนกัน เพราะว่ารถติดมาก fit check วันนี้นะครับทุกคนนี่เป็นชุด เพชร แบบนี้ เพราะว่างานในโรงแรมแล้วก็เป็นงานหรูบรรยากาศงานคร่าวๆทุกคนเนี่ยเป็นงานรองพื้นแล้วก็แบบ exclusive อันนั้นคือพี่โมเม แล้วก็มีพี่ไอซ์มาด้วย น่าจะเป็นแบบว่า feel แต่งหน้าเลยนะ เพราะว่าเครื่องสำอางเขาแบบเตรียมไว้ให้ เสร็จงานอีเวนต์แล้วทุกคน คือเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอนที่ไปเปลี่ยนชุดที่โรงแรม เมื่อกี้ไปโรงแรมมาแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วก็นั่งแกร็บวินมาที่สยามนะครับทุกคนมาดูเสื้อผ้า เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีออกงานอีเวนต์ที่สยามร้อนมากดูเหงื่อดิ อันนี้คืออยู่ร้านซิมนะครับทุกคน มากินไก่แล้วก็กิน Slurpee Purple Pill ใครไม่เคยลองกิน ใครไม่เคยกินอันนี้คือมันอร่อยมาก ชุดที่มาเดินยามนะครับทุกคนคือเสื้อ แล้วก็ เกงยีนรองเท้า เพราะเดินชุดนั้นไม่ไหวจริงๆมันร้อนมาก แล้วก็วันนี้จะไปกินไหตี้เหลาเพราะว่าโบ๊ทอยากกินไหตี้เหลานะครับทุกคน อันนี้มากินแบบลองท้องก่อน เมื่อกี้ตอนเดินหาเสื้อผ้าไม่ได้ถ่ายเลย คือลืมไปแล้วว่าจะทำ YouTube แต่ว่าลืมถ่ายนู่นถ่ายนี่แล้วก็คือเล่าให้ฟังไปหาเสื้อผ้ามาหลายร้านมากในสยาม แล้วก็สรุปได้มา3ตัว4ตัวหรอนั่นได้เสื้อผ้ามาแต่ว่าไม่มีเสื้อผ้าออกอีเวนต์เลย แล้วก็ล่าสุดก็คือมาอยู่ที่ไหตี้เหลาแล้วทุกคนนี่ เพิ่งมาถึงเลยร้อนมากวันนี้ร้อนแบบร้อนมากแล้ววันเนี้ยไม่ได้ขับรถมาจอดรถไว้โรงแรมก็ดีเหมือนกันเพราะว่ารถติดแล้วก็คนเยอะมากแล้วก็พูดไปหรือยังนะว่าจะทำคลิป2วันในกรุงเทพอ่ะ คลิปนี้คือ2วันในกรุงเทพนะทุกคนแต่เป็น2วันที่แบบมาทำงานแล้วก็มาใช้ชีวิตด้วย ครับผมครับ คือไม่ได้มากินไหตี้เหล่านานมากนานเนาะเพราะว่าเดี๋ยวไปกินจินดา นานปะ นานไปกินแบบเพียนไปกินอะไร ล่าสุดที่กินไหตี้เหล่าคือกินตอรี่เชอรี่เจ้าของแบรนด์เชอรี่แล้ววันนี้ตามจริงก็นัดกันแต่ว่ารีบติดงานกับแบบเปิดตัวสินค้าใหม่อะไรเงี้ยก็เลยเดี๋ยวนัดใหม่จำได้ว่าไหตี้เหล่าอ่ะมากินครั้งแรกมีเป็ดแล้วอร่อยมากที่นี่ด้วยใช่ปะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว ได้กินครั้งเดียวเราก็ไม่มีอีกเลยที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่แหละ ยอด ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมาเสิร์ฟเลยเดี๋ยวนี้เอ้ยแต่ก่อนมันไม่มีเนาะน้ำจิ้มแจ่วกับซีฟู้ดเนาะหรือว่ามีคือจำไม่ได้แล้วอะแต่วันนี้ผมตักแจ่วมาด้วยทุกคนมันมีแจ่วกับซีฟู้ด คือวันนี้อาหารไหตี้เหล่าเสิร์ฟช้าพนักงานแจ้งแล้วแหละคนเยอะมากเยอะแบบเยอะจริงเหมือนแบบเข้ามาพร้อมกันอะคือตอนนี้มันประมาณแบบกี่โมงนะทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยเราก็ว่าจะไปดูสาย Apple Watch อะทุกคนเพราะว่าจริงๆอะอันเนี้ยโบซื้อเซอร์ไพรส์บูมาอยากได้เป็นสายแบบใส่เงินเงินนะสายเล็กๆอะโบก็คือตั้งใจซื้ออันนั้นให้แหละแต่ว่ามันหมดก็เลยได้เป็นสายนี้มาแล้วมันเห็นปะมันเปื้อนแล้วอะเราก็ไม่ค่อยเข้ากับชุดด้วยเวลาใส่อย่างเงี้ยมันดูแบบไม่แพงไม่ไฮเท่าไหร่แล้ว Apple Watch ซื้อสีผิดด้วยอยากจะบอกคนซื้อเซอร์ไพรส์อะ โบอะแต่ผิดแต่สวยปกติจะกิน4น้ำตัวเอ้ยทุกคนปกติจะกิน4น้ำแต่อันนี้ตัดน้ำอะไรไปนะไอ้ขาวๆเนาะน้ำที่ขาดไม่ได้เลยคือ3น้ำนี้มาล่าเล้งกับซุปมะเขือของโบ๊ทแล้วเชื่อไหมอันเนี้ยมีอ่ะลวกอันเนี้ยมาล่าอร่อยเฉยแต่อาจจะมันนิดนึงแต่อร่อยเนาะ อร่อยมากลูกชิ้นกุ้งมาแล้วลูกชิ้นกุ้งอ่ะอร่อยมากคือ the best ของไหตี้เหล่าเลย ถ้าเกิดกินเม็ดนี้คือตุย ฮะ ไม่เอาเดี๋ยวหลังจากนั้นจะไม่รับรู้รสอะไรอีกเลย มันไม่เหมือนกันจริงๆเนาะ ไหตี้เหล่าก็คือไหตี้เหล่าไม่มีอะไรทดแทนได้
มาดูใส่ Apple Watch แล้ว สวย
อันนี้ <laughs> ดึงไง มันรูดได้เลยเหรอ
ดึงมันจะเป็นใช่มันรูดได้เลยเป็น
magnet เหรอ
magnet ครับดึงออกมาแล้วก็รูดเลย
อ๋อ
ใช่แล้วก็แปะ
อันนี้ความยาวมันคือไซส์นี้เลย
มีไซส์เดียว
มีไซส์เดียวใช่ ยังไงสวยกว่าเดิมปะ
อืม สวย
อันนี้เท่าไหร่นะครับ
3,800ครับผม
ว่าไง
อยากได้ก็เอาไป ซื้อแล้ว ไม่รอแล้ว3,800เป็นไง ตั้งมาเท่าไหร่
1,800
เออโดนไหม
คือที่ตกใจไม่ใช่อะไรนะคือเข้าใจแบบว่าบูมอะเป็นคนกดคือโบ๊ทอะไปซื้อ Apple Watch เพราะว่าโบ๊ทอะเอาที่บูมกดบันทึกไว้ว่าอยากได้รุ่นนี้สีนี้ใส่แบบนี้ไปแล้วราคาเบ็ดเสร็จมัน18,900ใช่ไหมก็คิดว่าโอเคไม่เป็นไรสายมันไม่มีไม่เป็นไร
เดี๋ยวซื้อสายใหม่ก็เพิ่มส่วนต่างอีก 1,800 แต่สรุปมันไม่ใช่ คือสาย 3,800 และอีสายที่ซื้อมาก่อนนั้นนะ 1,800 คือมันเป็นราคาเครื่องรวมสายแล้วเหรอ 16,900 เพิ่งรู้เหมือนถ้ากดสแตนเลสปุ๊บถ้ากด
ใช่
Apple Watch รุ่นนี้ 16,900 ก็จะเป็นราคาเครื่องรวมสายอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเขา fix มาให้เลยเหรอว่าจะให้สายแบบนั้นนะใช่ปะ
ใช่
เขา fix มาให้เลยใช่ไหม คือนั่นแหละทุกคนอันนี้เป็นความรู้ใหม่มากแล้วก็สายอันเนี้ยตอนแรกก็คิดว่า 1,800 ก็เตรียมใจมาแบบวันนี้ใช้เงินเยอะมากดูดิ เนี่ยคือซื้อของไปเยอะมากแล้วคือก็กะว่าจะสาย 1,800 ตอนแรกจะไม่ซื้อแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อวันอื่นอะไรเงี้ยไม่อยากใช้ตังค์วันเดียวเยอะแต่พอดีเดินผ่านก็เอาแวะเข้ามาดูหน่อยซื้อพอดูหน่อยแบบว่า ซื้อ <laughs> ไม่แล้วตอนที่เขาบอกว่าสาย 3,800 นี่ก็น่าแบบ คือไม่ใช่แล้วนะตกใจว่าแบบเพราะมันแบบไม่ได้เป็นแบบที่ตั้งไว้อะไรเงี้ยหมายถึงว่าเราไม่ได้คิดว่ามัน 3,800 อะไรเงี้ยแต่ก็ซื้ออยู่ดีเพราะอยากได้
สบายใจปะ
สบายใจวะ สายสวยมากสายใหม่อุ๊ยเห็นไหมล่ะดูดีเฮ้ยจริงๆนะมันดูแพงขึ้นมาเลยอะสบายใจแล้วคือเข้าใจบอกว่าคนแบบคือ 3,800 อะ <laughs> คือไม่ได้แพงไม่ได้อะไรนะแค่คิดว่ามัน1,800แต่มันเป็น 3,800 แล้วพอลองอะคือถ้าจะไม่เอาเป็นคนที่แบบถ้าลองคือลองของแล้วถ้าตัวเองไม่ซื้อจะรู้สึกเหมือนคนอื่นจะรู้สึกว่าแบบไม่ซื้อหรอ <laughs> เข้าใจไหมว่าขี้เกรงใจเลยอย่างเงี้ยเหมือนพอเราลองแล้วอุ๊ยไม่ซื้อหรอแล้วลองทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าต้องซื้อทุกคนแต่ก็อยากได้อยู่แล้วล่ะแต่ก็เสียใจนิดนึงที่ตัวเองใช้ตังค์เยอะวันนี้ 3,800 เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปทำงานใช้แล้ว เรียกแกร็บแล้วทุกคนเว้ย <laughs> จะโชว์นาฬิกา <laughs> คือจะยืนท่านี้อะเรียกแกร็บแล้วทุกคนจะกลับบ้านแล้วจะกลับโรงแรมแล้วตอนนี้ก็คือ สามทุ่มครึ่ง แล้วอะเป็นไหที่เราเมื่อกี้ช่ำอยู่เนาะตอนแรกคิดว่าจะกลับโรงแรมไวกว่านี้เนาะ จะกลับไปดูซีรีส์อุ้ยตรงนี้แสงสวยเหมือนกันนะเนี่ยตรงใต้สะพานลอยตรง หลังแอปเปิลริมถนนวันนี้มาใช้ชีวิตกรุงเทพ2วันจริงๆอ่ะเรามากรุงเทพบ่อยมากแต่ก่อนอะมาอยู่กรุงเทพบ่อยแต่ว่าช่วงปีเนี้ยเหมือนกลับไปทำงานเนาะ
ใช่
ทำงานที่บ้านเยอะนู่นนี่นั่นเยอะก็เลยไม่ค่อยได้มาค้างกรุงเทพวันนี้มาค้างก็เลยแบบว่ามาทำคลิปใช้ชีวิตในกรุงเทพ2วันแต่จริงๆก็มาบ่อยมากมาวันเว้นวันอะแต่แค่ไม่ได้ค้างอ๋อแล้วก็ไม่เคยมาใช้ชีวิตนั่งแกร็บเลย
ใช่ ใช่
ปกติคือขับรถเองตลอดไม่เคยนั่งแกร็บไม่เคยนั่งรถไฟฟ้าไม่เคยนั่งอะไรเลยทุกคนแต่อันนี้อยากลองแบบนั่งแกร็บเพราะดู Vlog Week Vlog Week ชอบนั่งแกร็บ
สบาย
เอ้ยมันสบายจริงเนาะไม่แต่ประเด็นอะคือไอเนี้ยโรงแรมเราอะอยู่ห่างตรงเนี้ย2 กิโล
ใช่
โรงแรมห่างสยาม2 กิโลแล้วคือถ้าขับรถเองอะ มันยูเทิร์นเยอะแล้วมันก็ใกล้มากแต่พอเรียก Grab ที่มันเป็น Grab วิน Grab Bike อะ LINE MAN อะ LINE MAN Bike อะคือมันไวมากทุกคนของที่ได้วันนี้โอ้ยเห็นถุงแอปเปิลแล้วมันเศร้าอะทำไมมันไม่1,800อย่างที่คิดอะเศร้าอะคือถ้าเตรียมใจว่า 3,800 ก็จะไม่เศร้าอันนี้เตรียมใจ 1,800 แล้วก็ของอันนี้เป็นเด็กอนุบาลเขาเรียกว่าอะไร ปัดฉิมเป็นกระปุกออมสินที่แบบพอหยอดตังค์แล้วมันจะเด้งร้องอุกอุ่งแมวน้ำยูนิคอร์นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีไฟมีเสียงแล้วก็เสื้อผ้านิดหน่อยเสื้อผ้าให้โบ๊ทออกงานอีเวนต์เพราะว่าพรุ่งนี้โบ๊ทไปเป็นผู้จัดการที่งานอีเวนต์ที่สยามอีกงานหนึ่งดูวันนี้คุณผู้จัดการแต่งตัวคือไม่ผ่านเกณฑ์เลยบังคับให้นางเปลี่ยนชุดหลายชุดมากสรุปออกมาอย่างนี้ดูผู้จัดการBOOMiiBOOMเป็นแบบนี้ได้ไงเอ่ยถึงห้องแล้วทุกคนคือ แก้ผ้าแล้วก็เราจะอาบน้ำแต่เดี๋ยวก่อนว่าจะรีวิวโรงแรมคือโรงแรมวันนี้สวยมากนี่คือเป็นธีมแบบว่าไม้ๆแล้วแบบบรรยากาศดีมากเลยคือคืนหนึ่งประมาณ 2,000 กว่าประตูคือใหญ่มากแล้วห้องน้ำจะเป็นอุ้ยชุดนอนหล่นเลย ชุดนอนที่เอามาใส่วันนี้คือของ Happy Sunday นะครับทุกคนของ PI นี่ PI ส่งมาให้แล้วก็ห้องน้ำดู อ่างอาบน้ำแล้วก็คือตรงเนี้ยมันสามารถเปิด <laughs> ออกไปกับห้องนอนได้ก็คือนอนแช่น้ำตรงนี้แล้วก็เปิดออกไปได้คือเปิดได้ยาวเลยแต่ขอปิดก่อนเพราะแอร์เข้าเดี๋ยวหนาว คือแบบสวยมากคุณโบเขาเป็นคนจองมาแล้วคือแบบเสียดายอ่ะอันนี้น่าจะเป็นห้องที่ทะลุไปได้มั้งคืออันนี้เสียดายมากเพราะว่าตอนกลางวันอ่ะตรงเนี้ยมองเข้าไปข้างนอกอ่ะมันจะเป็นสวนเป็นร้านนวดเป็นร้านอาหารแบบคือเป็นแบบต้นไม้ที่แบบบรรยากาศโคตรดีเลยอ่ะเนี่ยคือตรงเนี้ยแบบเปิดออกไปมันจะบรรยากาศโคตรดีแล้วก็มีสระว่ายน้ำคือมันดีมากแต่ว่าคือบูมไม่ได้อยู่โรงแรมตอนกลางวันเลยไงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็แต่งตัวแล้วก็ไปอีเวนต์อีกแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเสียดายไม่ได้เสพกับบรรยากาศเพราะว่าเรามาทำงานนี่แหละห้องที่พักสวยนะอ๋อแต่ข้อเสียคือดูทีวีดิทีวีกระจึ๋งหนึ่งแล้วคือวางเตี้ยมากแล้วมันแบบดูไม่ได้เลยอ่ะนี่คือข้อเสียอย่างหนึ่งของโรงแรมนี้อ๋อแล้วก็ไม่มีกระจกแบบเต็มตัวเพราะว่าเวลาเราแต่งตัวใช่ไหมเราจะไม่ได้เห็นแบบเต็มตัวว่าแบบวันนี้เราแต่งตัวเป็นไงชุดเป็นไงอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่ามีชุดอาบน้ำให้มีหมอน4ใบแล้วก็มี slipper ที่เป็นอันนี้ <laughs> คือกฎของโรงแรมเลยนะเวลานอนอ่ะขอให้มีหมอน4ใบขอให้มีกระจกเต็มตัวขอให้มี slipper ขอให้มีชุดคลุมอาบน้ำขอให้มี Netflix แค่นี้เลยแต่นี้ไม่มี Netflix ด้วย อาบน้ำเถอะเพราะว่าเดี๋ยวบทมา
A few moments later.
อาบน้ำแล้วทุกคนเดี๋ยวจะทาสกินแคร์ให้ดูนะ ทาสกินแคร์อะไรบ้างคือจริงๆหยิบมาไม่เยอะเลยแล้วก็ช่วงนี้อยู่ดีๆแพ้อะไรไม่รู้มองเห็นไหมตรงเนี้ยเนี่ยคือแพ้เป็นผื่นแดงๆอ่ะคือกลัวที่สิวจะขึ้นแบบในวันสองวันนี้มากเพราะว่ามันมีงานอีเวนต์มันต้องใช้หน้าอะไรอย่างเงี้ยอ๋อต้องทาอะไรบ้างลืมเลยเห็นไหมล่ะคือมันเหมือนไม่ได้พกอะไรมาเลยอ่ะ ไฟนะครับทุกคนคือถ้าผิวรู้สึกว่าไม่แข็งแรงเมื่อไหร่ก็ใช้ไฟแต่อันนี้ใช้ตลอดอยู่แล้วคือลืมหยิบมาหลายอย่างเลยอ่ะ แล้วก็หมอยเลย <laughs> น้อยจริงช่วงนี้งงเหมือนกันคือสกินแคร์มันหมดแล้วคือตั้งแต่ผื่นขึ้นก็เลยแบบลดสกินแคร์ลงแล้วก็ช่วงนี้นอนน้อยมากนอนไม่หลับแล้วเมื่อคืนก็6 โมงเช้าแล้วก็9 โมงก็ตื่นแต่งตัวมาช่วงนี้ลดน้ำหนักคือโครงหน้าชัดมากทุกคนดูเห็นปะ นี่ไม่มี makeup แล้วเนาะโครงหน้าแบบปึ๊บปึ๊บคอยาวเลยอุ้ยสิ ต้องมันสี คอเอ้ย คอยาวเลยเห็นปะจาก 61 อยากให้เหลือ 55 ตอนนี้ได้ 58.1
จาก57
57อะไรก่อน 59 จ้า 57 ตอนนั้นไม่เกี่ยวเครียด I am celeb ถ้าไม่รู้ว่า I am celeb คืออะไรไป search เอานะ รายการทีวีรายการหนึ่งที่บูมมิบูมไปถ่ายมา หมดแล้วครีมทาหน้าหมดแล้ว ไม่มีแล้วจริงๆ คือลืมหยิบทุกอย่าง ลืมหยิบลูน่ามาด้วยเนี่ย คือจริงๆอะอีเวนต์วันเนี่ย firm เมื่อวันซืนใช่ปะ firm วันที่ 6 ใช่ปะปกติอีเวนต์ใช่ไหม เขาจะแบบแจ้งแบบว่าเขาจะดีลเราล่วงหน้าประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เดือนหนึ่งอะไรเงี้ย แต่อีเวนต์วันนี้ใช่ไหม คือเขาติดต่อมาวันที่ 5 แล้วก็ firm วันที่ 6 วันที่ 7 มาเลย แต่ว่าสินค้าอีเวนต์วันนี้คือเลิศมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปลง TikTok ให้ดูแบรนด์ Cardable เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น คือเขาจะดังในเรื่องของรองพื้น แต่ว่าตัวนี้เขามาทำแบบว่า คือจริงๆเขาก็มีลิปอะแต่ว่ารอบนี้เขาทำแบบยิ่งใหญ่เลยอะแล้วก็มีสกินแคร์ด้วย แต่ว่าคือในห้องอะมันจะมีการทดลองแบบเทคโนโลยีใหม่ที่เขาเอามาทำลิปอะให้ดูเลย แต่ว่าไม่สามารถถ่ายได้แต่ล้ำมากพูดตรงๆเขาไม่ให้ถ่ายแล้วสีสวยมากลิปสีสวยมาก
เราไม่ให้ถ่ายเหรอ
เนื้อดีไปหมดแต่ลิปที่ใช้วันนี้คือปันภูริหยิบอะไรได้ก็หยิบมาคืองานไฟไหม้ งานวันนี้เจอพี่โมเมกับพี่ไอซ์ด้วยเขายืนดูการทดลองกับพี่โมเมเลยนะกระแทกกันเลย แล้วก็พกมาร์กหน้ามาด้วยถ้ามีอีเวนต์จะต้องมาร์กหน้า คือมาร์กดำของเฮอร์ไฮเนคคือที่สุดแบบสมมติถ้าจะใช้ผิวพรุ่งนี้มาร์กวันนี้ได้เลย คือเช็ดหน้าออกเอ้ยเช็ดมาร์กเอามาร์กออกหน้าจะแบบนวลๆเนียนๆเลย ผิวจะลื่นๆ แล้วพรุ่งนี้ก็ใช้ผิวต่อแผ่นสุดท้ายของบ้านแล้ว นี่คือความลับก่อนออกงานอีเวนต์เมื่อคืนก็มาร์กแล้วก็ไม่ได้พกครีมทาผิวมา เพราะว่าจะใช้น้ำมาร์กในนี้ ใน ทาเลย แทนครีม เอ้ยแทนโลชั่นทาได้ทั้งตัวดูดิเยอะมาก เสร็จแล้ว
รีวิวชุดนอนหน่อยที่ไอส่งมาให้ คือจะบอกว่าน่ารักมาก ชุดนอนดูดิ สีม่วงเป็นธีมแบบว่าไวลายเห็นไหม มีมาริฟิเซนต์มีแบบอะไรนะ ตัวปลาหมึกอะชื่ออะไรนะ ลืมไปละนั่นแหละนี่ชุดนอนน่ารักมาก
โอเคทุกคน เจอกันพรุ่งนี้เช้านะ ขอนอนก่อน จริงๆไม่นอนหรอกจะไปดูซีรีส์ ทุกคนตอนนี้คือ 10:45ละกำลังเซ็ตผม คือต้องไปถึงงานประมาณ 11:30 ซึ่งเมื่อกี้เช็ค map แล้ว ขับรถจากโรงแรมไปงาน 7 นาที น่าจะรถไม่ติดนะใส่นาฬิกาไปไม่ใส่เดี๋ยวไม่คุ้ม อันนี้ยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลยนะเนี่ย ยังทาลิปไม่เสร็จแล้วก็ปัดแก้มแล้วก็ยังไม่ได้ไฮไลท์วันนี้หน้าใหญ่จังเมื่อวานกินโซเดียมอะคือเมื่อวานกินไหตี้เหล่าอะกินโซเดียมวันนี้หน้าใหญ่เลยอุตส่าห์กินน้อยแล้วนะ วันนี้คือแต่งหน้า feel แบบว่าให้สดใสมากๆ เพราะว่าสินค้าคือลูน่านะครับทุกคน ซึ่งเขาเป็นแบบว่าเซรั่มใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย มันหมายถึงความแบบว่าสดใสของใบหน้า เพราะเวลาใช้ลูน่าแล้วตามันก็จะแบบไม่คล้ำไม่ดำสดใส ก็เลยทำลุคให้มันดูแบบว่าสดใส ส่วนผมก็คือเหมือนเมื่อวานเลย แต่ว่าให้มันมีความหยิกขึ้นเพื่อให้เข้ากับชุดวันนี้ เพราะชุดวันนี้จะมีความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร มันดูวินเทจนิดนึงเนาะ มันดูเป็นแบบคุณชายพุทธิพัฒน์นิดนึงอะวันนี้ผิวดีมาก แต่งหน้าดีมาก เมื่อคืนได้นอน ไม่ได้นอนมา2-3 วันได้นอนเมื่อคืนคืนแรก คือชุดเนี้ยซื้อเก็บไว้เนี่ย ซื้อเก็บไว้นานแล้ว แต่ว่าไม่มีงานได้ใส่ไปสักที คือเจองานลูน่าเข้ากับชุดเลย ได้เอาออกมาใส่ เวลาเราไปเดินเจอชุดเราซื้อเก็บไว้ได้เลย เพราะว่ามันจะต้องมีอีเวนท์ที่ต้องได้ใช้สักหนึ่ง คือตอนนี้เอวเล็กมาก ว้า
วเข้ากับลูน่าไหมอ๋อมันดึงข้างหลังรัดได้เหรอสร้อยที่ใส่วันนี้ เตรียมวิเวียนมาเพราะว่ามันเป็นไข่มุก อุ้ย เข้าเลยทุกคน มีสั่งดอกไม้ให้ด้วยเพราะว่าวันนี้ลูน่าลง EVEANDBOY ครั้งแรกแล้วก็น้องโมเป็นคนที่แบบยังไม่เคยเจอกันแต่ว่าคุยกันตลอดแล้วน้องน่ารักมากเมื่อวันปีใหม่น้องส่งของขวัญปีใหม่มาให้เป็นแบบที่อาบน้ำของล็อกซี่ทานทุกคนคือแบบยังไม่เคยทำงานไม่เคยอะไรด้วยกันเลยอ่ะแบบน้องน่ารักมากอันนี้ก็เลยแบบสั่งดอกไม้ไปแสดงความยินดีกับน้องด้วยแกะเลย ควรแกะเลยไหมหรือว่าแกะที่งาน
แกะเลย
นี่
สวยอ่ะ
น่ารักมาก
ซื้อให้บ้างดิ อยากได้บ้างอ่ะ
คือน้องน่ารักมากจริงก็เลยแบบงานเนี้ยตื่นเต้นที่จะแบบได้ไปเจอน้องด้วยนี่ น่ารักเนาะทำไมมันไม่ฟูฟ่องเลยทุกคนถึงแล้วคือตอนนี้ 11:22 เดี๋ยวเข้าเลยวันนี้ซูเปอร์แตงกี้มาด้วยแต่ว่าโทรคุยกันแล้วแตงมา เที่ยงกว่า เสร็จอีเวนต์แล้วทุกคนจริงๆอะเสร็จนานแล้วแต่ว่าวันนี้มาอีเวนต์แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายดูเลยเพราะว่าสนุกมากมาพร้อมกับพี่ไอตาแล้วก็พิมพ์พร้อมพอดีก็เลยแบบว่าถ่ายคอนเทนต์กันใน TikTok ไปดูได้นะช่องพี่ไอตาช่องพิมพ์พร้อมแล้วก็ช่องบูมิบูม
ไม่มีใครดีทั้งแม่งค่ะ ของแท้แท้วะ กลัวของจริงกลัวของแถม
แล้วก็พอเสร็จงานใช่ไหมก็เลยขึ้นไปถ่ายรูปมาเพราะว่าแต่งชุดมาแล้วหา location ถ่ายรูปอันนี้ก็เราจะเปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนที่ลานจอดรถเพราะว่าเดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่งร้อนมากอีเวนต์สนุกมากแล้วก็เมื่อกี้แตงมาก็แวะเข้าไปทักแตงอีกแป๊บหนึ่ง ลูน่าลง EVEANDBOY แล้วนะมาซื้อกันได้นะ
A few moments later.
เปลี่ยนชุดแล้วได้เวลาอันรวดเร็วจริงๆร้อนมาก อุ๊ยขึ้นรถไม่ได้โอ้ย ร้อนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวนัดเพื่อนไปที่เซ็นทรัลเวิลด์เดี๋ยวไปเซ็นทรัลเวิลด์ต่อทุกคนเมื่อกี้ไปกินข้าวมาแล้วก็อุ๊ยหัวยุงมาคือเมื่อกี้ลองชุดมาซื้อของได้เสื้อมาแล้ว1ตัวคือไม่ได้ตั้งใจมาซื้อพาเพนมาซื้อพาเพื่อนมาซื้อแล้วมาเดินดูสรุปได้เฉยคือชอบ2ตัวแต่ว่าเอาตัวนี้มา1ตัวเพราะว่าทุกคนบ่นว่าน่ารักสุดนี่ตัวนี้น่ารักไหม ตัวนี้ก็น่ารัก คือวันนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์มีอีเวนต์เยอะมากมีอีเวนต์แบบประมาณ 2-3 งานติดกันเลยวันนี้อีเวนต์เยอะมากที่สยามเมื่อกี้ก็แบบหลายงานมาก
อะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวหนังสือเราค่อยๆขึ้น
โอเคทำงาน
พอตัวหนังสือ
บีบคนตัดบีบคนตัดคือคอนเทนต์ที่ถ่ายเมื่อกี้เป็นคอนเทนต์ที่เล่นกับพวกพี่ไอตาพวกพิมพร้อมลงแล้วไวมากตัวนี้ลงคอนเทนต์กันไวมากพิมพร้อมก็ลงแล้วพี่ไอตาก็ลงแล้วไหนได้อะไรบ้างกี่ตัว
เมื่อกี้เห็นคุณผู้หญิงเขาถือกางเกงยีนแต่ว่าหาไม่เจอ
ไปร้านอื่นอีกปะ
ไป
ชอบดูเสื้อผ้ามากคือถ้าเพนไม่พาเข้าพี่ก็จะไม่เข้าร้านนี้เลยพี่ไม่เคยเข้าเลยอะเพราะดูเผินๆมันคือผู้หญิงแล้วส่วนผู้ชายมัน แค่นั้นเองอะ
น้อยมากหนูหายปวดท้อง
ส่วนพี่ปวดท้องมากตอนเนี้ย
เค
ทุกคนมาร้านนี้แล้ว Pull and Bear หรือเปล่า Pull and Bear หรือเปล่าเพราะร้านนี้ feel แบบ H&M หรอหมายถึง feel H&M หรอมีสไตล์เขาไหม
มันก็เป็นแนวแบบวัยรุ่นอเมริกาฝรั่ง
<laughs> อันนี้คือไม่ใช่สไตล์BOOMiiBOOM เลยเนาะสไตล์BOOMiiBOOM มันจะต้องยังไง
ต้องมีเพชร
ต้องมีเพชรต้องมีไข่มุกเหรอ
แบบนี้ เพชรแบบนี้
ต้องมีเพชรแบบนี้ต้องมีไข่มุกสไตล์บูม
ต้องขาดขาด
ต้องขาดขาดใช่ใช่สไตล์BOOMiiBOOM ต้องมีอะไรที่มันแบบนิดนึงนิดนึงขอให้มีนิดนึง เดินละร้านนี้ไว้จะสไตล์ แต่มันเป็น fade fade 790
เอ็ม
ทำไมดูตัวเล็กจัง ดูไม่มีอีกอย่างหนึ่งคือเสื้อต้อง oversize ตัวใหญ่กางเกงยีนตรงนี้ก็สวย ทรงอาจจะไม่ใช่แต่ว่าสีอะสีชมพูออฟฟิศวันนี้เหมือนเมื่อวานเลย คือเพิ่งไปซื้อตัวนี้มาเมื่อวานสีดำซื้อเพิ่มนี่ เพราะว่าไม่ได้ขนไม่ได้เอาเสื้อผ้าอะไรมาเยอะทุกคนกลับบ้านแล้วทุกคนคือรถติดมากเลย แต่ว่าอันนี้ไม่ได้กลับบ้านตัวเอง <laughs> ไปบ้านเพื่อนก่อนเมื่อกี้เพนชวนไปบ้านเพื่อนที่อยุธยานะครับทุกคนคือบ้านเพนอยู่อยุธยาแล้วก็ไปบ้านเพื่อนคนหนึ่งคนบ้านสาวตูนแต่ว่ารถติดมาก
คือจริงๆอะถ้าไปบ้านบูมอะมันประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าไปบ้านตูนตอนเนี้ยมันชั่วโมงครึ่งแล้วจากบ้านตูนกับบ้านบูมอีกประมาณชั่วโมงกว่า
ก็พอๆกันกับขับตรง กับสุพรรณก็เลยแบบแวะไปอยุธยาก่อนคือจะให้ดูรถติด ชีวิตชาวเมืองอันแสนวุ่นวายนี้ กลับบ้านนอกดีกว่ากลับบ้านนอกไหม
กลับบ้านนอกดีกว่า
<laughs>
อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกาย
อันนี้กินหมูกระทะนี่เขาปิ้งหมูกระทะน้องแจมกินหมูกระทะเหรอ <laughs> พี่เตยทำให้เหรออร่อยไหม อร่อยอ่ะ ฮะ ยัง แต่เดี๋ยวออกไปแป๊บนึงใกล้เสร็จแล้ว <laughs> ฮะ วอล์กวีคเหมือนปะ <laughs> คือเขาไปตลาดไม่ได้ไปทำงานเนี่ยทุกคนคือวันนี้ไปอีเวนต์ลูน่าใช่ไหมก็เลยต้องรีบแต่งรูปลงนี่โมขอบคุณมาอันนี้เป็นเซตแรกของลูน่าแล้วก็เดี๋ยวมีอีกเซตหนึ่งเป็นเซตที่แบบใส่ชุดนี้นี่ทุกคนฝากติดตาม IG ด้วยนะBOOMiiBOOM iPad เครื่องนี้คือซื้อไว้แต่งรูปแบตจะหมดแล้วนี่อันนี้จะเป็นเซตกล้องฟิล์มเดี๋ยวขอแต่งก่อน
A few moments later.
กลับบ้านในรอบ2 วัน ตี 1แล้วเนี่ยไหนเดี๋ยวบอก4 ทุ่ม 5 ทุ่มกลับบ้านแล้วทุกคน
กลับบ้านละ
กลับบ้านแล้วตี 1 ครึ่ง
บ๊ายบาย
ชีวิต2 วันในกรุงเทพจบลงที่
หยุดยา
อยุธยา
บ๊ายบาย
นักเดินทางปะ